ก็โอเคก็สวัสดีครับผม silverjoe16 นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติของบุคคลหนึ่งที่เรียกได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะด้านแอนิเมชันของญี่ปุ่นนะครับผม เขาคนนั้นก็คือฮายาโอะมิยาสกิหรือมิยาสกิฮายาโอะนะครับผม ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับไป let's go ฮายาโอะมิยาสกินะครับผมเกิดในวันที่ 5 มกราคมปี 1941 นะครับในเมืองอาเคโบโนโช แขวงบุงเคียวจังหวัดโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นนะครับผม เขาเป็นบุตรชายคนที่ 2 ใน 4 ของมิยาสกิคาซึจินะครับผมที่เป็นเจ้าของบริษัทผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับผมชีวิตในวัยเด็กของมิยาสกิเนี่ยตอนเขาอายุได้ 3 ขวบครอบครัวของเขาก็ได้ย้ายไปที่เมือง อุซึโนะมิยะนะครับผม ในปี 1944 นะครับผมหลังจากนั้น 1 ปีในกรกฎาคม 1945 ก็ได้มีเหตุการณ์การทิ้งระเบิดที่ อุซึโนมิยะ ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยก็ต้องย้ายไปอีกเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่าเมืองคานุมะนะครับผมซึ่งการทิ้งระเบิดในครั้งนั้นเนี่ยมันได้สร้างแผลใจให้กับคุณฮายาโอะเป็นอย่างมากนะครับผมในช่วงสงครามโลกนะ ในช่วงวัยเด็ก 3-4 ขวบนะครับ ซึ่งช่วงที่เขาหันมาสนใจการเป็นนักวาดการ์ตูนคือตอนม.ต้นแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่าเขาวาดคนไม่เป็นนะผมเพราะเขาจะชินกับการวาดเครื่องบินรบรถถังเรือรบอะไรแบบนั้นเท่านั้นนะผมมาตั้งแต่เด็กแล้ว อันนี้ก็เข้าใจได้อยู่ครับผมก็พ่อของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกไม่แปลกครับผมคือเขาเป็นคนที่เกิดในยุคสงครามโลกอาจจะชินพวกเรือรบ เครื่องบินรบอะไรต่างๆพวกนี้ก็เลยวาดไปในพวกนั้นนะเข้าใจซึ่งตัวฮายาโอะเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจอิทธิพลในการที่เขาอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูนมาจากนักวาดชื่อดังในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นฟุกุชิมะเทสึจิ ยามากาวะโซจิและเทสึกะโอซามุครับผม นี่ระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะอย่างเทสึกะโอซามุเนี่ยเขาคือคนวาดมังงะ วาดการ์ตูน เรื่องเจ้าหนูอะตอมนะครับผมชื่อญี่ปุ่นเทสึวังอะตอมมุ หรือชื่อสากลเลย Astro Boy นะครับ จนมาถึงในช่วงม.ปลายนะครับผมฮายาโอะเนี่ยก็ได้ไปชมภาพยนตร์อนิเมะเรื่องฮาคุจาเด้นนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยทำให้เขาได้ตกหลุมรักนางเอกในเรื่องเลยบอกให้แถมเขาเนี่ยประทับใจเรื่องนี้มากเลยครับผม นั่นเลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาสนใจเรื่องการทำ แอนิเมชันมาตั้งแต่ตอนนั้นโดยการศึกษาด้วยตัวเองนะฮะ หลังจากนั้น10 ปีครับผม10 ปีจริงๆครับผม ในปี 1963 นะครับผมฮายาโอะเนี่ยก็ได้เข้าทำงานในโตโฮแอนิเมชันซึ่งช่วงแรกที่เขาทำส่วนใหญ่ก็จะเป็น concept art หัวหน้า animator หรือ scene designer 3 อย่างนี้ครับผม เขาก็ทำแบบนี้มาเรื่อยจนมาถึงในช่วงที่เขาเนี่ยย้ายไปทำงานกับโตเอแอนิเมชันนะครับผมในภาพยนตร์อนิเมะ movie เรื่องไทโยโนโอจิโฮรุสุโนะไดโบเชน นะครับผมอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมทำให้เขาได้เจอกับโอซึกะยาสึโอะนะครับผม คนที่เป็นอิทธิพลสำคัญต่อผลงานของเขานะครับผมและคุณทากาฮาตะอิซาโอะนะครับผมผู้กำกับของอนิเมะเรื่องนี้นะฮะ แถมเป็นชายที่จะร่วมงานกับฮายาโอะมิยาสกิ แทบจะตลอดชีวิตการเป็น animator ของฮายาโอะเลยชายคนนี้ครับผมจำไว้ มีส่วนร่วมในการกำเนิดก่อตั้งสตูดิโอจิบลินะครับผมเดี๋ยวผมค่อยเล่าไปต่อแล้วกัน แถมอนิเมะเรื่องไทโยโนโอจิเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ เป็นผลงานชิ้นสำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อวิวัฒนาการของอนิเมะญี่ปุ่นนะครับผมบอกให้ ต่อมานะครับผมฮายาโอะเนี่ยก็ได้ออกจากโตเอะแอนิเมชันในสิงหาคม 1971 นะครับซึ่งตัวฮายาโอะมีผลงานการกำกับอนิเมะครั้งแรกคือทีวีซีรีส์อนิเมะเรื่องลูแปงที่ 3 part 1 เนื้อเรื่องครึ่งหลังนะครับผม จะบอกอะไรให้นะ ถ้าลูแปงที่ 3 ไม่มีฮายาโอะนะยุคนั้นอ่ะ70น่ะ ลูแปงที่ 3 ไปไม่รอดครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องช่วงแรกเนี่ย เรตติ้งมันตกเพราะว่าเนื้อเรื่องมัน dark ด้วยไงและอย่างที่หลายคนรู้กันครับผมว่าอนิเมะในยุค70เนี่ย เรื่อง dark เนี่ยอะไร dark เนี่ย เรตติ้งตกครับ70อ่ะ70 80อ่ะผมพูดจริง นะผม นั่นแหละ มันเรตติ้งมันตกก็ผมขายไม่ได้เลยยุคนั้น70นะ อะไร dark เนี่ยไม่ได้เลยนะฮะเข้าถึงยาก นะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องครึ่งแรกของลูแปงที่3 part 1เนี่ยกำกับโดยคุณโอซุมิมาซาอากิครับผม ซึ่งการมาถึงของคุณฮายาโอะกับคุณอิซาโอะนะครับผมทำให้เนื้อเรื่องของลูแปงที่3มันสนุกสนานขึ้น เบาสมองขึ้น ถึงจะมาในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็ทำให้ลูแปงที่ 3 เนี่ย จากตอนแรกที่เรตติ้งตกเตี้ยเลี่ยดินเลยอ่ะกลับมาผงาดได้แล้วเป็นตำนาน นั่นแหละ ยกเครดิตให้ฮายาโอะครับผม และนี่คือสาเหตุที่พวกคุณเนี่ย ได้ดูลูแปงทุกวันนี้ผมส่วนใหญ่อ่ะ นี่แหละฮายาโอะมิยาซากินะฮะ บอกให้แถมเขายังเป็นชายที่ทำให้ลูแปงเนี่ยโด่งดัง จนกลายเป็นอนิเมะอมตะตลอดกาลในญี่ปุ่นเทียบเคียงโดราเอมอน พอผลิตออกมาทุกปีครับผมลูแปงเนี่ย แต่เราไม่ได้ดูหรอก <laughs> ฝั่งตะวันตกอ่ะดูบ่อย ฝั่งตะวันตกเขารู้จักนะครับผม จนมีหนังและซีรีส์การ์ตูนบางเรื่องเนี่ย เอาไปใส่เป็น Easter egg อ่ะ ดังขนาดไหน โอ้โห ดังขนาดที่ว่ากินทามะเนี่ย อย่าเอาเพลงเปิดของ part 1อ่ะลูแปงที่ 3 part 1อ่ะ มันล้อครับผม ในกินทามะตอนที่ 97 ต้องยกเครดิตให้ฮายาโอะเขานะ ไม่มีฮายาโอะลูแปงไม่ดังแล้วก็ไม่มีใครรู้จัก ส่วนภาพยนตร์อนิเมะ movie เรื่องแรกที่เขากำกับคือ มันก็ยังเป็นลูแปงที่ 3 ครับผม นั่นก็คือลูแปงที่ 3 The Movie ปราสาทสมบัติคากิออโทรในปี 1979 นะครับผม นอกจากจะเป็นภาพยนตร์อนิเมะ movie เรื่องแรกที่เขากำกับแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้นะผม เป็นภาพยนตร์ movie ของลูแปงที่ 3 เรื่องที่ 2 นะฮะ ต่อจากลูแปงที่ 3 ผจญมนุษย์สังเคราะห์นะฮะ และบอกเลยว่าอนิเมะ movie เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องก่อนที่ฮายาโอะมิยาซากินะครับผม จะไปตั้งสตูดิโอจิบลิ แถมหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องลูแปงที่ 3 เนี่ย อย่างมิเนะฟูจิโกะนะครับผม ก็ยังเป็นต้นแบบแม่พิมพ์ให้กับนางเอกของสตูดิโอจิบลิอีกด้วยนะฮะ ไม่มีลูแปงไม่มีจิบลินะ บอกให้ลูแปงที่ 3 อ่ะ ไม่ได้โม้พูดจริงนะฮะผม ต่อมาในปี 1984 นะครับผมฮายาโอะมิยาซากิก็ได้กำกับ ภาพยนตร์อนิเมะเรื่องที่ 2 อย่าง มหาสงครามหุบเขาแห่งสายลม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 นะครับ จนกระทั่งถึงปี 1985 สตูดิโอจิบลิก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นร่วมกับคุณอิซาโอะทากาฮาตะนะครับผม และได้สร้างภาพยนตร์อนิเมะเรื่องแรกของสตูดิโอจิบลิขึ้นมาในปี 1986 อย่างลาพิวดาพลิกตำนานเหนือเวหา และต่อมาสตูดิโอนี้ก็ได้สร้างผลงานมาเรื่อยๆครับผม มาจบจนปัจจุบันนะฮะผม อันนี้ผมขออนุญาตนับเฉพาะผลงานของคุณฮายาโอะอย่างเดียวนะ มีตั้งแต่โทโทโร่เพื่อนรัก แม่มดน้อยกีพอโคลอสโซสลัดอากาศประจันบาน เจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรติวิญญาณมหัศจรรย์หรือ Spirited Away ปราสาทเวทมนต์ของฮาวโปเนียวธิดาสมุทรผจญภัยนะครับผม และเรื่องที่ว่ากันว่าเป็นเรื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ที่มิยาสกิจะทำอย่างปีกแห่งฝันวันแห่งรัก The Wind Rises ในปี 2013 นะครับผม เอาจริงๆนะผลงานของสตูดิโอเนี่ย มันมีเยอะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ผลงานของคุณฮายาโอะเขานะครับผมก็จะเป็นผลงานของลูกชายเขากับผู้ร่วมก่อตั้งอย่างคุณอิทาโอะทำนะครับผมส่วนใหญ่นะครับผม และในปี 2002 ในงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 75 ฮายาโอะมิยาสกิก็ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยมจากอนิเมะ movie เรื่อง Spirit Away หรือชื่อไทยก็คือมิติวิญญาณมหัศจรรย์นั่นเองนะครับผม และล่าสุดฮายาโอะมิยาสกิก็กำลังจะมีผลงานใหม่ให้พวกเราได้ชมกัน นั่นก็คือภาพยนตร์อนิเมะ movie ที่มีชื่อเรื่องว่า How Do You Live นะครับผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะสุดท้ายของจริงแล้วล่ะ แก่ๆแล้วอ่ะ80แล้ว ผมว่าอันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วเห็นได้ข่าวว่าเรื่องนี้นะ เขาใช้เวลาสร้าง8ปีที่ใช้เวลาสร้าง8ปีเนี่ยเขาใช้เทคนิคในการทำแอนิเมชันแบบยุคเก่าครับผมคือวาดบนกระดาษอะไรอย่างเงี้ย วาดบนกระดาษแล้วเอาภาพหลายๆภาพเนี่ยมาซ้อนกันมาเรียงกันจนกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับผม แบบเก่าอ่ะใช้มือวาดนะผมก็เลยใช้เวลา8ปี และเหตุนี้นี่เองครับผมมันก็มีคนออกมาบ่นมาด่าอะไรเงี้ยบอก ใช้เวลาทำนานเปลืองงบเปลืองไอ้นู่นเปลืองไอ้นั่นนั่นแหละเขาบอกงั้นนะผมแต่ผมก็เข้าใจเขานะ ที่เขาใช้เวลานานเนี่ยคือเขาต้องการให้ผลงานตัวเองเนี่ยออกมามีคุณภาพมากที่สุดและไม่ให้ทีมงานของตัวเองเนี่ยเสียสุขภาพในการทำงานครับผม ก็อย่างที่รู้ๆกันนะผมว่า เวลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยอนิเมะปัจจุบันเนี่ย ใช้คน ทำแอนิเมชันแบบเป็นโรงงานแบบโอ้โหต้องทำเสร็จภายในนี้นะโอ้ยอาทิตย์หน้าต้องเสร็จนะอย่างงี้ทำไรโอ้โหโคตรเหนื่อยอ่ะแต่วิธีของฮายาโอะดีที่สุดครับผม save ทีมงานออกช้าไม่เป็นไรเงินเยอะไม่เป็นไร ทีมงานงานคุณภาพต้องมาก่อน งานคุณภาพต้องมาก่อน อย่ารีบออก อย่ารีบตามกระแสผมชอบเขาผมบอกเลยคือสิ่งที่คุณฮายาโอะเขาทำเนี่ยมันถูกแล้วครับผม save ทีมงาน save คุณภาพ คือวิธีการที่ถูกต้องมีคนบ่นนะว่าทำไมไม่ใช้วิธีการแบบยุคใหม่ทำไมไม่แบบทำไมยังอนุรักษ์นิยมใช้วิธีแบบยุคเก่า คือถ้าที่ผมอ่านประวัติเขามาเนี่ยจุดเริ่มต้นที่เขาทำอนิเมะเนี่ยคือเขาใช้วิธีการนี้ครับผมคือหลายคนบอกเขาเป็นอัจฉริยะ ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นอัจฉริยะที่ผมอ่านมาเขาวาดคนไม่เป็นด้วยซ้ำครับผม ทุกอย่างมีการฝึกทั้งนั้นแหละนะฮะไม่มีใครเก่งหรอกไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก ไม่มีใครเก่งหรอกไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก ฝึกทั้งนั้นแหละ นะครับผม คือเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยคือเขารักในการทำอนิเมะจริงๆไม่ได้ทำแบบออกมาทุกปีเหมือนสตูดิโอค่ายใหญ่ๆเขาอะที่ดังๆในปัจจุบันเนี้ยมันก็จะเป็นแมปป้ายูโฟอะไรพวกเนี้ย ที่แบบปีนึงทำ20-30 เรื่องอะ ใช่ไหม เขาน่าจะรักอะก็เลยใช้วิธีการเก่ารักแบบรักกันในการทำแอนิเมชันในการทำ ให้มันดูสมจริงการพลิ้วไหวการสังเกตคนอะไรอย่างเงี้ยที่ผมอ่านมา เขาจะเว้นระยะเวลาการสร้างประมาณ 5-8 ปีผมนับนะอนิเมะเรื่องหนึ่งของสตูดิโอเนี่ยประมาณ 5-8 ปีอันนี้เข้าใจเขาถ้าเกิดรีบไปอ่ะงานมันจะเผาถูกไหม แถมสุขภาพทีมงานเนี่ย เสียด้วยนะฮะถ้ารีบทำอ่ะรีบทำแบบเป็นเครื่องจักรแล้วต้องเสร็จเร็วๆนี่นะเดือนหน้าต้องเสร็จนะ เสียสุขภาพพอดีทำทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนรู้ว่าการทำแอนิเมชันเนี่ยมันใช้เวลามันใช้แบบมันต้องปราณีตน่ะเข้าใจเนาะ แต่ผมเนี่ยชอบคำพูดหนึ่งของเขานะที่เขาบอกว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จในการทำการ์ตูนเนี่ยการทำแอนิเมชันการทำอนิเมะเนี่ย เพียงแค่คุณนั่งลงแล้ววาดมันเดี๋ยวนี้นั่นแหละคือคุณประสบความสำเร็จแล้วผมชอบคำพูดนี้มากคือเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยคือลงมือทำเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้า แค่นั้นครับผมเท่านี้แหละ ผมพูดเท่านี้ครับผม ก็ถือว่าเขาเก่งนะครับผม เก่งเลยแหละ ทั้งชีวิตเนี่ยเขาทำแต่แอนิเมชันเกือบทั้งชีวิตเขาอ่ะของคุณฮายาโอะนะ ถือว่าเขาเก่งมากเลยครับ
ถึงจะเก่งสักเพียงใด แต่ก็ไม่เก่งเท่ากับเขาคนนั้นที่กำลังจะ ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับอวกาศที่เขาเห็นชอบด้วยอะไรประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่เดี๋ยว เฮ้ยจะติดคุกเล่นอะไรของเองเนี่ยฮะ เฮ้ย ช่องปิวนะเว้ยเล่นอะไรของเองเนี่ยไอเดว <laughs> โอ้ยช่องปิวแน่กู
ครับ
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม แม่งยังไม่หยุดอีกจบคลิปเลยด้วยกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด donate ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสมัคร YouTube Membership หรือภาษาอังกฤษเป็น แล้วก็อย่าลืมกดสมัคร YouTube Membership หรือภาษาอังกฤษเป็นคำว่า join นะครับโอเคถ้างั้นก็ see you again next video แล้วกันนะครับผมแล้วเจอครับในคลิปไปแล้วเจอกันเย่
ไปแล้ว
แต่ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปจัดการคนข้างหลังก่อนนะฮะ กวนมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วนะครับผม โอเคนะฮะ